ฮัลโหลฮัลโหล ทำไมต้องฮัลโหล
มึงถ่ายรูปเมื่อไหร่เราจะถ่ายรูปหน้าติด
Farina พากินนะคะวันนี้เราอยู่กับ
หน้าติดหน้าติดแข่งกับฟ้าเอาแล้วสวย
สวัสดีสิ สวัสดีพุงออกเก็บพุง
ไม่ใช่พุงมันคือเสื้อขาวเหมือนกันไม่มีพุงสวัสดี
อ๋อ วันนี้เราไปอยู่ที่ร้านอะไรนะ ออ อ อาว มึงเอาหรืออนะ อาวอาวที่แปลว่าน้องฮูกอ่ะ
ที่แปลว่าชั่วโมง ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อันนั้น
เอา
แต่วันนี้พิเศษตรงที่เจ้าของร้าน ไม่ใช่ใครที่ไหน
มาแล้ว
สวัสดีนาย สวัสดีนาย
นะ
โปรโมทมาโปรโมทร้านให้เพื่อน จริงๆไม่ต้อง อะไรนะ ที่กล้าพูดคือของเขาดีจริง ไม่ใช่อะไร วันนี้มากิน ชาเขียว ชาเขียว อร่อยมาก ราคาไม่แพงด้วย ให้ทายเท่าไหร่ ชาเขียวปั่น 45 บาท 45 บาทเท่านั้น
ช่วยตัดหน้ากูไปทีกูปัญญาอ่อน ไม่ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรปั่นแล้วเกิน50 บาทเลยจริง แล้วก็นอกจากนั้นจะมีสเต็ก กับ จานเปล่าๆนั่น
จ้า
ซากข้าวหมูข้าวไก่ทอดกระเทียม อร่อยมากเหมือนกันเดี๋ยวจะกินให้ดู
มีเค้กขายด้วย
ไม่ใช่หรอมึง จะกินให้ดูนะ อร่อยมากเลย
ดูดิเขาไม่ไปเที่ยวกันหมดเลย
อยู่ตรงที่ อันนี้หอคอสโมใหม่ซอยประชาอุทิศ21มากันได้ พ่อค้าหล่อแม่ค้าสวย
ร้านนี้แซ่บบอกตรง
ร้านน้องฮูก
ไม่ใช่ร้านชั่วโมง
แล้วต่อไปนี้จะมีอะไรใหม่ๆมาเพิ่มอีก แล้วเดี๋ยวอัพให้ดูใหม่ บ๊ายบาย